มากันถึงข่าวนี้ค่ะ ได้ยินข่าวแล้วบอกเลยนะคะว่าดีใจแทนคนไทยเลยนะคะ ก็คือทางท่านสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะเขาบอกนะคะว่าตอนนี้ค่ะคณะรัฐมนตรีเองเนี่ยเพิ่งจะอนุมัติเอกสารขอขึ้นทะเบียนวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะคะ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นมรดกโลกค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าผ่านไปได้นะคะ ก็จะเป็นมรดกโลกแห่งที่ 6 ของประเทศไทยแล้วนะคะ และที่สำคัญก็คือแหล่งมรดกโลกแห่งแรกของภาคใต้ด้วยค่ะ ถือเป็นการยกระดับของภาคใต้เลยนะคะ เพราะว่าภาคใต้ก็จะมีชื่อเสียงที่เพิ่มขึ้นนะคะ
อืม
แถมยังมีผลดีหลายด้านด้วย เพราะว่าการที่ได้ขึ้นทะเบียนแบบนี้นะคะ ไม่ได้แค่ทำให้คนไทยภูมิใจเท่านั้นนะ แต่มันยังส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ
ท้องถิ่นให้ดีขึ้นด้วยนะคะ และยิ่งช่วงนี้นะคะ เศรษฐกิจช่วงนี้เนี่ยก็จะยิ่งมาช่วยกันส่งเสริมนะคะ ถ้าเกิดว่ามีมรดกโลกมาช่วย ก็จะเหมือนกับดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะคะ แล้วก็ยังทำให้ภูมิภาคโดดเด่นขึ้นไปอีก เรียกได้ว่าเป็นการยกระดับท่องเที่ยวและเศรษฐกิจอย่างแท้จริงค่ะ และอีกอย่างที่น่าสนใจก็คือ วัดพระมหาธาตุนะคะ มีทั้งศิลปะพุทธฮินดู ศิลปะชวาภาคกลาง หรือแม้แต่ศิลปะมอญนะคะ เข้ามาผสมผสานกันทำให้ที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์กลางของความเชื่อที่หลากหลายค่ะ ยิ่งพิธีกรรมต่างๆ ที่ยังคงรักษามาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าน่าทึ่งมากนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเขาได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกจริง ๆ มันจะไม่เป็นแค่เกียรติแก่คนไทย แต่ยังเป็นการเปิดโอกาสใหม่ๆสำหรับการท่องเที่ยวและการพัฒนาอีกเยอะเลยค่ะ
น่าสนใจนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคนก็จะเที่ยวโดยเฉพาะต่างชาตินะไปเที่ยวอะไรอ่ะเกาะสมุยที่สุราษฎร์
ค่ะ ใช่
ไปพังงาไปกระบี่ไปภูเก็ตซึ่งจริงแล้วเนี่ยก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมอย่างที่นครศรีธรรมราชอีกเยอะเลยนะครับถ้าเป็นมรดกโลกก็จะ
ใช่ค่ะ
โด่งดังมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะฮะสำหรับคนต่างชาติเนาะ
ค่ะ